ที่
ส่งท้าย
นะ
ค่ำแล้ว
สุดท้าย
ละหนึ่งบาท
ปลายบุญ
ทำหนึ่งร้อยวันจะได้
ขบวนมีเก้าดวงวิเศษท้ายแห่ง
ศรัทธาเข้ามาทำบุญกัน
ได้ลูก
วัน
ในช่วงตอน
เป็น
ย่อม
กลางวัน
พระบาท
สำเร็จ
กลางวัน
พระองค์
ประโยชน์รุ่งโรจน์ตามศรัทธาท่านศรัทธาเราเขาเหมือนกัน
ครับช่วงตอนกลางวันกลางวันกลางวัน
พี่น้อง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักบุญ
ที่ทำบุญ
แต่อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจมีน้อยความน้อยมีมากทำ
ที่ มีความศรัทธา
พี่
มาก
อย่างแท้จริง
วนมาทางนู้นนะ แล้วก็ถ้าไม่พอในตรงนั้นมี
นะเพราะว่าในตอน
ตาม
มัน
กลางวัน
ศรัทธา
มีมันมีทุกลูก
นั้น
กำลังทรัพย์
กำลังศรัทธาก็ได้ก็ไม่เป็นไร
นะ
สมาตุนี้สมาติแบง
มหรสพอะไรต่างๆก็ไม่มี
คุณพี่จ๋าติดแบงก็ยังใจหรือเปล่า
ร้านค้าร้านขายก็ยังไม่ค่อยจะได้เปิดขายอะไรกัน
ขอสักแบงเนาะ บาทนะ
ไปเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้น
มาแล้วก็ทำบุญ
แต่เช้า
บุญเราไม่
ตั้งใจทำบุญ
เย้าแย่กับคุณพี่เล็ก
นะบุญไม่ได้บังคับ
มาด้วยความ
ทำบุญก็ไม่ได้
ตั้งใจที่จะ
บุญไม่ได้
บังคับนะ
มีป้ายติดเอาไว้
เออท่านเห็นไปเล่าเห็นไป
ส่วนบุญ
บุญไม่มีขาย
เล่าสาธุสาธุ
ที่จะมาส่วน
อยากได้ก็มา
จากเป็น
ติดแบงสี
มาทำบุญ
ผู้สูงวัยสว
แดงแรงศรัทธา
แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ
สูงวัยด้วย
ก็บอกบุญให้แสดงตัวไม่ได้บุญ
งาน พี่น้องคงจะทราบแล้วว่า
นี้
งานของเราเริ่มตั้งแต่วันที่
เป็นห่วงเป็นห่วง
ยี่สิบแปด
เป็นห่วงเนาะ
ธันวา
ห่วงพี่น้องไม่ได้บุญกันนั่นแหละบุญทำบุญกับวัดเนี่ยบุญไม่ไปไหน
ถึงข้ามปีกันเลย วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานพี่น้องก็เห็นแล้วว่า นะพรุ่งนี้เป็นวันผู้สูงอายุนิมิต
ของเราเป็นของเราอนุโมทนาสาธุสาธุ
นิมิตเป็นนิมิตดี นะคนเราฝันดีๆก็เป็นนิมิตดี
ดวงสีก็มีใจร่ำรวย
นะ เราก็มาประชาสัมพันธ์บอกบุญให้พี่น้องนะให้รู้ว่า
สว่าง
มาถึงแล้วพี่น้องกันดีใจ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงาน งานของเจ็ดวันเจ็ดคืน
พระไหว้พระ
นะ
พระก่อน
คืนนี้เป็นทุ่มเดียวนะทุ่มเดียววัน
ดอกไม้ธูปเทียนเนาะ แล้วก็กราบพระไหว้พระ
นะ พี่น้องมาวันนี้
ก็
ได้ทำบุญทำบุญ
พระประธานนั่นแหละ
อายุมากแล้ว
และก็
นะ
เห็นไหมเล่าเนาะ
อุโบสถ สถานงาน
ก็เป็นช่วง
บูชาพระรัตนตรัย
ทุก เจ็ด ก๋วยเตี๋ยวอะไรที่ยัง
ปลาย ปลายท้าย
โพเงินโพทองก็ปังภวะจิตนโพจำลอง
ก๋วยเตี๋ยว ที่ ยังไม่เสร็จนะ
มีชุดที่ยังเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ให้
โพจำลอง
อนุโมทนาสาธุ
ของวัดได้จัดเตรียมไว้ให้
นะน้องสาวนะเราเขียนชื่อนามสกุล
ได้จัดเตรียมไว้ให้กับพี่น้อง
ฝากไปกับโลงศพเลยนะ
สาธุชนคนใจบุญ
ถ้าเรามีโรคมีโรคประจำตัวของเราโรคอะไร
นะครับที่มีโอกาสเดินทางเข้ามา
ก็ให้หายไปนะ โลงศพเลยก็เอาสิ่งที่ดีๆ
ตามศรัทธากำลังทรัพย์บูชาพระคุณพ่อคุณแม่ของเรา
เอาสิ่งมงคลนะ อนุโมทนากับพ่อนะกับแม่นะ
กับต้นมหาโพธิ์
ร่วมด้วยช่วยกัน ในกองบุญกองกุศลนั้นนี้
ซึ่งเป็นโพธิ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็ขอเชื้อเชิญนะเรามาร่วมตั้งจิตอานิสงส์
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน
การ ซื้อโรงศพเพื่อให้กับคนยากไร้นะ คนยากไร้ก็คนไม่มีตุ้งมีตังเนาะ
เราช่วยกันช่วยกันนะโลงศพนะ
เลือกเกิดกันไม่ได้นะครับท่านที่เคารพครับ
โลงศพผู้ไร้ญาติ
เราเลือกเกิดกันไม่ได้ก็แล้วแต่บุญวาสนา
อนุโมทนานะ
นำพานะแม่นะ
ก็เรียกว่าบ้านปลายชีวิตหรือว่าเป็นบ้านหลังสุดท้าย
ขอเชิญนะขอเชิญทุกท่านเลยช้าสักนิดช้าสักหน่อย
โลงศพ โลงศพผู้ไร้ญาติ
ก็เปิดโอกาสให้ท่านได้ร่วมทำบุญกันนะวันนี้ก็เป็นวัน
นะ กระเบื้องมุงบังหลังคาอุโบสถ
สุดท้าย นะสุดท้ายของงานแล้วนะงานยิ่งใหญ่
แล้วแต่จะดู เขาเรียกว่าจารึกบันทึกชื่อลงไปในแผ่นกระเบื้อง
นะครับ ได้มีโอกาสขอเชิญเชิญนะ
อักษรต้องชัดเจน
ฟ้าหาไฟ
นะเราอ่านออกแต่บางที
ขอเชิญเชิญนะ ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้
ไปยืนอ่านแล้วคนอื่นที่อ่านไม่ออกนะ
ขอเชิญคุณพี่นะ
เราเขียนเรารู้ว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรเรารู้อยู่ในใจ
เขียนกันให้ครบขีดกันให้ทั่วนะ
แต่เขียนแล้วให้คนอื่นเขาอ่านได้
อนุโมทนาสาธุด้วย ซื้อโลงศพ
เทวดาจะได้รับรู้ไงว่าเออในกอ
เพื่อ กับผู้คน
ในขอ
การความ
ได้มาสร้างกระเบื้องมุงหลังคาอุโบสถ
ศพเนี่ยเป็น
บุญได้แล้วบุญได้แล้วเห็นไหม
น้ำมัน
ศพทุก
เด็ก
<laughs> เขาจะบอกว่าอักษรให้ชัดเจน
เด็กวัยทำงาน
นะ นะเพราะมันเป็นกระเบื้องเวลามุงแล้วมันลื่นไปลื่นมา
อาศัยชีวิตมา การ
นะซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละหนึ่งบาท
อะไร
หนึ่งบาทเนาะซื้อกันเยอะๆนะเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อโสพลบอกว่า
เด็กก็ เพลิดเพลินละเริงใจคิดอะไรได้
ตารางวาละหนึ่งบาทก็พอแล้วโบสถนะ
มีจิตก็ไม่ต้องคิดไม่มีกินก็ไม่ต้องคิด
เดี๋ยวพี่น้องขอซื้อกันเยอะ <laughs> นะอย่างน้อยๆแบงค์ยี่สิบบาทนึงก็ได้
เวลากินก็กิน เวลาเที่ยวก็เที่ยว เวลา
ยี่สิบตารางวาละ
สนุกสนานวัยล่าเริงแจ่มใส
นะยี่สิบตารางวาเนี่ย เป็นที่จอดรถก็ได้
เป็นปฐมวัย
จอดรถได้สองคันนะสำหรับรถสี่ล้อนะสองคัน
นะ เป็นปฐมวัยก็เป็นอย่างนั้นนะ
ถ้าร้อยตารางวานี่โอ้บ้านด้านหลังด้านหน้าที่จอดรถ
อ่ะเปลี่ยนชุดสังฆทาน นะเปลี่ยนชุดสังฆทานขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่าน
เดี๋ยวนี้มีรถบรรทุกได้ อย่างน้อยๆ
ของเราด้วยแล้วก็ในเวลาบ่ายโมง
แล้วจะถวายก็ได้นะ
อย่างน้อยๆนะ
จะมีการเทศสอนนาคหนึ่งกัน
อย่างน้อยๆก็
แล้วแต่แล้วแต่
ที่ศาลาการ
โอท็อปนะ
จะคน
ประเรียน
ซื้อสดนะ
สมบูรณ์
ก็มาให้ตรงเวลากันนิดนะมาประมาณเที่ยงกว่าๆก็ขอให้มารวมกันได้
ไป ที่
ถวายสังฆทาน
เลย
อย่างน้อย
จับจองชุดสังฆทานสังฆทานได้เลยนะ
ขอบคุณครับท่านอาจารย์ บุญสม
ที่ตั้งตั้งไว้นี่แหละยกมา
ห่อเลย
ในชุดไหนก็ได้ที่ท่านพอใจแถวหน้าแถวหลัง
รถ นะ
ได้นะครับ
เอานำมาสักชุดหนึ่ง
ก็ขอ อนุโมทนา
นะ
เออของ
สาธ
หรือคนุละชุดก็
กับเจ้าของ
อาจารย์ออส
ไม่ว่า
ก๋วยเตี๋ยวรถ
นะ
สมุทรสาคร
คนละชุดก็ไม่มีใครว่า
เออ
เอาชุดไหนก็ได้
ก็ใช้เสียง
บริจาคได้อธิษฐานใส่ตู้
ดังแป๊บ ประชาสัมพันธ์
คือเปล่าๆเนี่ย
อธิษฐานใส่ตู้ไว้
ให้พี่น้อง
นะ
ให้พี่น้องได้รับทราบ ว่า
เรานำมาถวาย
เจ้าของมาลัย นะ
นั่นก็
ให้มารับมาลัยนะครับน้อง
วัน
เออ
นานๆได้มีโอกาส
สาอนุโมทนาสาธุสาธุ กับนาคเลยเด้อ
เอาเลยนะ
แต่วันนี้ได้เป็นหน้า
มาตู้
เป็นตัวเอาเชิญจ้าคุณพี่มา ติดแบงต่อบน ต่อบนต่อโชคต่อวาสนา ลองไปหาทางนู้นนะไปดูที่เขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เก็บไว้ กุฏิอาจารย์หรือเปล่าไม่รู้หลวงพ่อหรือเปล่าไม่รู้ เอาเชิญเนาะเชิญเราเรียนเชิญ นะครับเนาะ พี่น้อง นะครับนะหลายๆท่านก็ทยอยเดินทางกันมาเป็นหมู่เป็นคณะ
แล้วก็มาเสริมบารมีกันด้วย
นะครับเนาะ มาปิดทอง
อาทิตย์สองราศีเนี่ยนะ
ผูกพัดตัดหวาย
จ้า
แต่กับวัดน้ำบ่างามวิชา
โยมนะ
ครับ
โยมนะ